สวัสดีค่ะ สัตว์เลี้ยงซอกกราวนะคะ วันนี้พามาดู สัตว์เลี้ยงบ้านๆคือไก่พันธุ์นะคะ ส่วนมากเขาจะไข่แล้วเขาก็คือไม่มีลูกใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้แปลกประหลาดค่ะไข่แล้วก็กกไข่ด้วยนะคะ อันนี้ไข่เขา นะคะ ได้ยินเสียงเจี๊ยบๆนี่ค่ะดังมาจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือไข่ที่แม่ไก่เขาฟักนะคะ ฟักแบบไม่กินอาหารเลยก็ต้องยกออกมาแล้วก็ให้มากินน้ำกินอาหารนะคะ คือแบบเฝ้าไข่ตลอดเวลามากเลยค่ะ ไข่มันประมาณ16ฟองนะคะ แล้วแม่ไก่ก็หิวมากนะคะ <laughs> จับออกมากินอาหารก็กินใหญ่เลยค่ะดูค่ะ แบบไม่ยอมห่างไข่ไปไหนเลยค่ะ ได้ยินเจี๊ยบๆค่ะดังมาจากนี้นะคะ นี่กำลังจะแตกค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ไข่นะคะ ไข่ของแม่ไก่พันธุ์นะคะนี่ แต่ว่าเขามีตัวผู้มาหานะคะ นี่เขาฟักไข่จนดอกเป็นตัวแล้วนะคะ ได้ยินเสียงจิ๊บจ๊บจิ๊บจ๊บตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองแกะดูนะ ลูกไก่กำลังจะเกิดมาแล้วนะคะแทมแทมแทมได้ยินแต่เสียงนะคะ อยู่ในนี้แหละ นั่นเจอแล้วเจอแล้วนะคะ เจอแล้วเจอลูกไก่แล้วค่ะนะคะนี่ กำลังพะงาบพะงาบอยู่ <laughs> เห็นปากเขาจิกจิกออกมานี่นี่นี่เห็นปากเขานั่นไงนั่นไงนั่นไง นะคะ ลูกไก่ค่ะดิคุณแม่กินน้ำใหญ่เลยขกไข่เยอะๆมากินอาหารนะคะ ต้องเอาออกมากินอาหารนะคะ นี่ค่ะ แตกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ แม่ไก่นะคะ ลูกไก่กำลังจะแตกนะคะ ได้ยินแต่เสียงเจี๊ยบเจี๊ยบมองหาอ๋อมาจากฝักไข่ฟองนี้เองนะคะ คุณแม่ก็โซยน้ำใหญ่เลยแบบ กี่วันแล้วเนี่ยไม่ได้กินอาหารเนี่ย เอาละนี่คุณแม่พักกินอาหารบ้างนะคะ <laughs> โอ้ยกกไข่อะไรแบบมาราธอนมากเลยนะคะ ยังเหลืออีกหลายฟองนะคะนี่ นะคะ อันนั้นก็น่าจะแตกแล้วนะคะนั่นเห็นรอยแล้วน่ะ ดำๆตรงนั้นนะคะ อันนี้น่าจะได้ลูกไก่2ตัวนะ โอ้ยไข่เยอะมากเลย <laughs> คุณแม่ก็หิวนะคะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้แผนก ตัวนี้แผนกกกไข่นะคะนู่นแผนกเลี้ยงลูกนะคะ อยู่นั้นจะมี4ตัวก็คือเขาไข่2ตัวทับกันเลยนะคะ ก็คือในกล่องเดียวกัน ถ้าแตกมาก็คือตัวนั้นเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็แผนกกกไข่ เพราะว่ากกด้วยกันมันร้อนมากเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่ดี ตาเขาจะบอดข้างหนึ่งนะคะ ก็ให้เขาแผนกกกไข่ไป <laughs> นะคะ ลูกไก่จ้าออกมาแล้วนี่เห็นปากเขาแล้วเนี่ย นะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้2ตัวไหม ว่าอยู่ในคอกเขาก็เห็นอยู่มีรูละรูหนึ่ง นี่ก็ กำลังจะฟักนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ คือจะถ่ายความคืบหน้า โอ้ข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวให้ข้าวอีกก่อนนะคะ ได้เจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ YouTube ช่องใหม่นะคะ สร้างช่องใหม่นะคะ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเซาะ เซาะกราว เซาะกราวก็แปลว่าบ้านนอกนะคะ คนบุรีรัมย์จ้านะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ โอ้ย น่ารักจัง กำลังเห็นปากเขาละนะคะ ได้เจอกันใหม่จ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ